สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ผมนาย UNEED และหนังที่ผมจะมาสปอยให้ฟังวันนี้ เป็นหนังที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับสาวขี้เมาเจ้าปาร์ตี้คนหนึ่ง ที่มีการเชื่อมโยงบางอย่างระหว่างตัวเธอกับสัตว์ประหลาด และเธอยังค้นพบความสามารถที่ว่า เธอสามารถควบคุมสัตว์ประหลาดตัวนั้นที่อยู่อีกซีกโลกหนึ่งได้ ซึ่งไม่ว่าเธอจะทำท่าอะไร เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นก็จะทำท่าเหมือนกับเธอทุกอย่าง จนเธอต้องประหลาดใจ เรื่องราวในหนังจะป่วนและสนุกมากแค่ไหน มาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มกันเรื่องที่นางเอก ซึ่งนางเอกสุดสวยคนนี้เธอชื่อว่ากอเลีย เขาอาศัยอยู่บ้านแฟนที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในนิวยอร์ก ตอนนี้เธอเพิ่งส่างเมาจากปาร์ตี้ แล้วก็เดินทางกลับมาที่ห้องพักของแฟนเธอ แฟนของเธอทนกับพฤติกรรมขี้เมาของเธอแบบนี้ไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว แฟนหนุ่มบอกกับเธอว่านางเอกเกินเยียวยาแล้ว และเขารับสภาพเธอแบบนี้ต่อไปอีกไม่ได้ แฟนของเธอบอกว่าเขาเตรียมกระเป๋าและเก็บเสื้อผ้าของเธอไว้ให้หมดแล้ว และถ้าเขากลับมา หวังว่าเขาจะไม่เจอเธอที่ห้องของเขาอีก คือพูดง่ายๆนะครับ ตอนนี้นางเอกเธอโดนไล่ออกจากห้องของแฟนเรียบร้อยแล้ว หลังจากนางเอกเธอโดนแฟนไล่ออกจากห้อง เธอจำเป็นต้องกลับมาอยู่ที่บ้านนอกเหมือนเดิม เธอเข้ามาที่บ้านเก่าของเธอ บ้านหลังนี้ถูกทิ้งร้างไว้หลายปีแล้ว มันก็เลยโทรมตามสภาพที่เห็น เตียงนอนก็ไม่มี แต่จะให้ทำยังไงได้ เธอก็ต้องนอนค้างคืนที่นี่ไปก่อน ตื่นเช้ามา นางเอกก็เดินออกไปซื้อเตียงนอนลมที่ร้านค้าแห่งหนึ่ง ระหว่างเธอเดินกลับบ้าน เธอก็ได้เจอเพื่อนเก่าสมัยประถม เขาคนนี้ชื่อว่าออสการ์ ทั้งสองดีใจมากที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ออสการ์ก็เลยชวนนางเอกไป drink เหล้ากัน เธอเลยรีบตกลงรับปากและขึ้นรถของเขาทันที ซึ่งร้านเหล้านี้ก็เป็นร้านของออสการ์เองนะครับ นางเอกเดินเข้ามาในร้าน เมื่อเธอได้เห็นขวดเหล้าเรียงวางกันเป็นแถว ตาเธอก็ลุกวาว จู่ๆนางเอกก็เอามือขึ้นมาเกาหัว ออสการ์ก็เลยถามกับเธอว่าโอเคไหม เพราะเขาสงสัยว่าเธอทำท่าแบบนั้นทำไม เธอก็เลยบอกกับเขาว่า เวลาเธอเขินๆก็จะเป็นแบบนี้นี่แหละ ออสการ์ก็ไม่ได้สนใจอะไร ก็เลยชวนเธอ drink กับเพื่อนๆของเขาต่อ และก็คุยเรื่องราวในอดีตลึกความหลังที่ผ่านมา ตอนนี้พวกเขาทั้งหมดก็ดื่มกันมาสักพักแล้ว เริ่มมีอาการตึงๆกึ่มๆกันบ้าง ออสการ์ก็เดินลุกไปหยิบเบียร์ แต่ตอนนี้เหลือแค่นางเอกกับเพื่อนของออสการ์อีกคน หนุ่มหน้าตาดีคนนี้มีชื่อว่าโจ ทันใดนั้น ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่ โจก็ค่อยขยับตัวเข้ามาหานางเอก เขาขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆ เพื่อหวังจะจูจุ๊บเธอ แต่เธอตกใจเลยถอยหลังหนีได้ทัน ออสการ์ก็เข้ามาเห็นพอดี เขาเลยโวยวายใส่โจชุดใหญ่ ว่าทำไมถึงทำกับเธอแบบนี้ เช้าวันต่อมา หลังจากที่เธอดื่มมาทั้งคืน เธอก็เดินแบกเตียงนอนลมที่เธอซื้อมา ออกจากร้านของออสการ์และเดินทางกลับบ้าน พอถึงบ้าน พี่ของเธอก็โทรมา บอกให้รีบเปิดดูข่าวจากในอินเทอร์เน็ต เธอก็ต้องตกใจ ที่เห็นข่าวว่ากรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ ถูกโจมตีด้วยอสูรกายตัวใหญ่ยักษ์ เธอจึงรีบกดเข้าไปดูคลิปทันที สิ่งที่เธอเห็นก็คือ มีสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ยักษ์กำลังบุกถล่มกรุงโซล นางเอกก็เลยรีบออกมาที่ร้านของออสการ์เพื่อมาขอดูข่าวในทีวี เจ้าอสูรกายตัวใหญ่ยักษ์ตัวนั้นกำลังบุกถล่มทำลายเมือง ออสการ์บอกกับนางเอกว่าพวกเราโชคดีแค่ไหน ที่ได้แค่เป็นฝ่ายนั่งดูอยู่ตรงนี้ หลังจากที่เธอออกมาจากร้านของออสการ์เธอก็มาแอบนอนหลับตรงม้านั่งในสนามเด็กเล่นแห่งหนึ่ง พอนางเอกตื่น เธอก็โทรหาแฟนเก่าของเธอ เพื่อที่จะของ้อคืนดี และในขณะที่เธอคุยโทรศัพท์อยู่ เธอก็ทำท่าทางเกาหัวเหมือนที่เธอชอบทำ เธอพยายามที่จะบอกกับแฟนของเธอว่า ตอนที่เธอกลับมาอยู่ที่บ้านนอก เธอทำอะไรบ้าง แต่แฟนเก่าก็เหมือนว่าไม่อยากจะคุยกับเธอแล้ว และก็วางหูใส่เธอไป เธอโกรธมาก จึงปาโทรศัพท์ลงกับพื้น ตัดภาพไปที่บ้านของนางเอก ออสการ์มาหานางเอกที่บ้าน เขายกเอาทีวีจอยักษ์ของที่ร้านมาให้ เธอบอกกับเขาว่า เธอเซอร์ไพรส์มากๆ ที่จู่ๆออสการ์เอาทีวีมาให้ แต่ออสการ์บอกกับนางเอกว่า ก็เธอนั่นแหละที่เป็นคนขอเขาเองเมื่อคืน เขาก็เลยยกทีวีมาให้ เหมือนตอนที่เธอดื่มทุกครั้ง ไม่ว่าเธอจะพูดอะไรออกมา เหมือนเธอเองจะจำอะไรไม่ค่อยได้เลย ออสการ์ยังบอกกับเธออีกว่าเมื่อคืนเธอยังบอกว่าจะไปช่วยงานเขาที่ร้าน นางเอกก็เลยงงๆมึนๆ เธอถามกับออสการ์ว่าอสูรกายตัวใหญ่ยักษ์ยังบุกถล่มโซลอยู่ไหม เขาก็บอกกับเธอ ว่ามันแปลกตรงมันบุกถล่มทุกๆวันเวลาเดียว คือตอนเวลา 8:05 น.ออสการ์ก็เลยเปิดคลิปข่าวเก่าเมื่อ 25 ปีที่แล้วให้เธอดู ซึ่งเจ้าอสูรกายตัวนี้ เคยปรากฏตัวที่โซลมาแล้วครั้งหนึ่ง และก็เป็นเวลาเดียวกันก็คือ 8:05 น.เหมือนกันเป๊ะเลย ออสการ์ก็เปิดทีวีให้นางเอกดูข่าว เธอก็ต้องตกใจ เพราะว่าข่าวในทีวีที่เธอเห็น เจ้าอสูรกายตัวนั้นทำท่ายืนเกาหัว และมืออีกข้างหนึ่งของมันก็เหมือนถือโทรศัพท์อยู่ ซึ่งท่าทางทั้งหมดเหมือนท่าที่เธอทำเมื่อเช้า ตอนที่เธอกำลังโทรหาแฟนเก่าอยู่ที่สนามเด็กเล่น เธอจึงรีบเอาคอมมาเปิดดูคลิปย้อนหลังของเจ้าอสูรกายตัวนี้ และเธอก็ต้องตกใจหนักไปกว่าเก่า เพราะในคลิปหนึ่งที่เธอเห็นท่าทางของเจ้าอสูรกายยักษ์ตัวนี้ มันทำท่าเดียวกับเธอ เหมือนกับตอนที่เธอแบกเตียงนอนลมกลับมาที่บ้าน เธอเลยตัดสินใจรีบออกไปที่สนามเด็กเล่นที่เดิมที่เธอเคยไป และลองทำท่าดู เธอเริ่มจากยกแขนข้างซ้ายข้างเดียวดูก่อน และก็ยกกางแขนของเธอขึ้นทั้งสองข้าง พอทำเสร็จนางเอกก็เลยรีบวิ่งกลับมาที่บ้าน เพื่อมาดูข่าวในทีวี คราวนี้พอเห็นอสูรกายตัวนั้นทำท่าเหมือนเธอเป๊ะเลย นางเอกถึงกับช็อกนอนลงไปที่เตียง เพราะสิ่งที่เธอคิดไว้ มันดันเป็นเรื่องจริง นางเอกเลยตัดสินใจที่จะเล่าเรื่องนี้ให้กับออสการ์และเพื่อนๆของเขาฟัง เธอจึงพาทุกคนมาที่สนามเด็กเล่น และให้ทุกคนถอยออกไปยืนดูห่างๆ พร้อมกับให้ทุกคนเปิดดูข่าวในมือถือ และนางเอกก็ค่อยๆเดินไปที่กลางสนามเด็กเล่น ออสการ์บอกกับเธอว่า ตอนนี้อสูรกายตัวนั้นโผล่ออกมาแล้ว ทันใดนั้นเอง นางเอกก็ยืนเต้นทำท่าทางต่างๆ ทุกคนก็ต้องตกใจ เพราะว่าท่าทางที่เธอทำทั้งหมด มันเหมือนกับท่าทางของเจ้าอสูรกายตัวนี้เลย ไม่ว่าเธอจะทำท่าอะไร มันก็ทำเหมือนเธอเป๊ะๆทุกอย่าง เจอแบบนี้ไม่ช็อกก็ไม่รู้จะว่ายังไงล่ะครับ ทันใดนั้น พวกทหารที่โซก็ยิง missile เข้าใส่อสูรกายตัวนั้น มันส่งผลกับตัวนางเอกเหมือนกัน เพราะเธอเองก็รู้สึกเจ็บตามจุดที่อสูรกายตัวนั้นโดนยิง แต่ก็ไม่ได้เจ็บอะไรมาก นางเอกก็ยังขยับแขนขาทำท่าต่างๆต่ออีก ออสการ์บอกกับเธอว่าอสูรกายตัวนั้นมันขยับท่าทางต่างๆตามที่เธอทำจนทำให้ไปถูกเฮลิคอปเตอร์ของทหารที่อยู่แถวนั้นเข้าทำให้มันเกิดระเบิด และก็มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย พอเธอรู้ เธอจึงอยากจะรีบออกจากสนามเด็กเล่นนี้ทันที แต่เธอก็ไม่กล้าที่จะขยับ เพราะกลัวอสูรกายจะขยับตามเธอด้วย และไปโดนคนที่อยู่แถวนั้นเข้า แต่ทันใดนั้นเอง ขาเธอก็พันกัน จนตัวเธอฟาดล้มลงที่พื้น และภาพก็ตัดมาที่บ้านของนางเอก พอเธอตื่นขึ้นเธอก็ตกใจมากกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น เธอถามกับออสการ์ว่า เธอทำให้มีคนตายไปกี่คน แต่ที่ประหลาดไปกว่านั้น ออสการ์ยื่นหนังสือพิมพ์ให้นางเอกดู และบอกกับเธอ ว่าไม่ได้มีแค่นางเอกคนเดียวเท่านั้น ตัวเขาเองก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย พร้อมกับชี้ให้เธอดูว่าตัวเขาเป็นหุ่นยนต์ยักษ์ เขาทั้งสองจึงตัดสินใจที่จะแก้ไขเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ออสการ์ก็เลยขับรถไปที่ร้านอาหารปิ้งย่างเกาหลีในเมือง และให้พนักงานซึ่งเป็นเพื่อนเก่าของเขา เขียนข้อความบางอย่างใส่กระดาษให้ และเขาทั้งสองก็รีบไปที่สนามเด็กเล่น พอถึงเวลา 8:05 น.นางเอกก็เดินไปที่จุดเดิม เธอก็ค่อยๆเดินไปอย่างระมัดระวัง ทำท่าทางเพื่อบอกว่าให้ทุกคนหลบไป และเธอก็ค่อยๆก้มตัวลงที่พื้น และเขียนตามข้อความในกระดาษที่เธอได้มาจากออสการ์ ซึ่งมีข้อความว่า ฉันเสียใจ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด และมันจะไม่เกิดขึ้นอีก ซึ่งข้อความที่นางเอกพยายามสื่อสารนั้น ก็ได้ถูกส่งไปยังคนทั่วโลก ผ่านข่าวทางหน้าจอทีวี ภาพก็ตัดมาที่ร้านของออสการ์ หลังจากที่ทุกคนได้ดูข่าวทางทีวีถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาบอกว่าพวกเขาเข้าใจผิดกันหมด อสุรกายยักษ์ตัวนั้นนิสัยดี และไม่ได้คิดจะทำร้ายคนแต่อย่างใด พอนางเอกได้ยินก็ทำให้เธอยิ้มได้อีกครั้ง และหลังจากร้านปิด นางเอกและออสการ์กับเพื่อนเขาอีก2คนก็มานั่ง drink กันเหมือนเดิม ในขณะที่พวกเขาคุยกันอยู่ โจขอตัวลุกไปเข้าห้องน้ำหลังจากแอลกอฮอล์เข้าปากไป ตอนนี้นางเอกก็กึ่มๆแล้ว เธอก็เลยเดินตามเข้ามาที่ห้องน้ำชาย และถามกับโจว่าเขาพักอยู่ที่ไหน และเขาทั้งสองคนก็รีบออกไปจากร้านออสการ์และแอบมาจุกกระดุยกันที่บ้านของโจ เช้าวันถัดมานางเอกก็เห็นข่าวในทีวี ว่ามีหุ่นยนต์ยักษ์ออกอาละวาดที่โซลอีกแล้ว เธอจึงรีบให้โจขับรถพาเธอไปที่สนามเด็กเล่น ซึ่งเธอก็พบว่าออสการ์กับเพื่อนของเขาอีกคนกำลังเมามาก และมาเล่นสนุกกันที่สนามเด็กเล่นแห่งนี้ เธอจึงตะโกนบอกให้ออสการ์หยุดทำแบบนี้ และทันใดนั้นเองออสการ์ก็เห็นหน้าโจ ที่ลงมาจากรถพร้อมกับเธอ เขารู้ทันทีว่าทั้งสองคนที่รีบกลับมาก่อน ก็เพราะว่าเขาแอบไปจุกกระดุยกันมานี่เอง นางเอกก็พยายามไล่ให้ออสการ์ออกไปจากสนามเด็กเล่น เขาก็เลยตอบกลับสวนนางเอกไป ว่าเธอต่างหากที่ฆ่าคนไปตั้งเยอะไม่ใช่เขา ยิ่งทำให้นางเอกฉุนหนัก ที่ออสการ์พูดกับเธอแบบนั้น เธอเลยตบไปที่หน้าของออสการ์หนึ่งดอก และออสการ์ก็ไม่ได้ตอบโต้แต่อย่างใด เขาก็เดินออกไปจากสนามเด็กเล่นนี้ทันที ทุกคนก็ได้เห็นข่าวจากในทีวี ที่อสูรกายยักษ์ตัวนั้นตบหน้าเจ้าหุ่นยนต์ ทุกคนที่ดูก็หัวเราะกันใหญ่ที่สัตว์ประหลาดทั้งสองต่อสู้กันเอง ตอนนี้ออสการ์ไม่พอใจนางเอก ก็เลยพลานเพื่อนๆทุกคนไปทั่ว เขาชวนนางเอกดื่ม แต่เธอบอกว่าเธอไม่อยากดื่มอีกต่อไปแล้ว ออสการ์ก็เลยบอกขู่กับนางเอกไปว่า ถ้าเธอยังไม่ยอมดื่มกับเขา เขาก็จะเดินไปลุยที่สนามเด็กเล่นให้พังเละเทะเลยทีเดียว ทันใดนั้น นางเอกก็ลุกไปหยิบขวดเบียร์ที่วางอยู่บนโต๊ะ และเธอก็เทมาลงที่พื้นต่อหน้าของออสการ์ คราวนี้ก็ถึงตาออสการ์ฟิวส์ขาดบ้างแล้ว เขาก็รีบขับรถออกไปที่สนามเด็กเล่นนั้นทันที ส่วนนางเอกก็รีบวิ่งตามเข้ามา พอนางเอกมาถึง เห็นออสการ์อยู่ในสนามเด็กเล่น เธอก็รีบเข้าไปตบหน้าของออสการ์สองที และต่อยเขาไปอีกหนึ่งดอก ซึ่งก็เหมือนเดิม ออสการ์ไม่ได้ตอบโต้เธอแต่อย่างใด นางเอกก็เลยไล่ให้ออสการ์ออกจากสนามเด็กเล่นนี้ไปซะ เขาก็ยอมเดินกลับออกไปโดยดี แฟนเก่าของนางเอกก็โทรมา บอกว่าตอนนี้เขาอยู่แถวบ้านของเธอแล้ว ซึ่งเขาอยากรู้ว่าตอนนี้นางเอกทำงานอะไร นางเอกตอบกลับไปกับแฟนเก่าว่า ตอนนี้เธอเป็นสาวเสิร์ฟอยู่ที่บาร์แห่งหนึ่ง เธอจึงพาเขาไปที่ร้านของออสการ์ พอเข้ามาถึง แฟนเก่าของนางเอกก็พูดกับเธอว่า ร้านนี้ทั้งเก่าทั้งโทรมเธอมาทำอะไรที่นี่ได้ยังไง ออสการ์ก็ได้ยินพอดี ก็เลยเรียกชวนให้มานั่งคุยกันที่โต๊ะ หลังจากที่คุยกันได้สักพัก ออสการ์ก็เดินไปที่หลังร้าน เขาไปหยิบพลุบ้องใหญ่ออกมา และทันใดนั้น เขาก็จุดมันจนพลุไฟยิงออกมาจากบ้องยักษ์ จนร้านของเขาพังเละเทะไปเลย ครั้งนี้ออสการ์ก็ได้แสดงให้ทุกคนเห็นแล้วว่า เขาเป็นคนที่มีอารมณ์ฉุนเฉียวมากเลยทีเดียว ภาพตัดไปที่บ้านของนางเอก ออสการ์บุกมาที่บ้านของเธอ เขาทั้งสองนั่งคุยกันสักพัก นางเอกก็กำลังย้อนนึกถึงอดีตเมื่อ 25 ปีที่แล้ว ตอนเธอยังเด็ก ในภาพนั้นก็มีเธอและออสการ์ เขาทั้งสองกำลังเดินถืองานประดิษฐ์ เพื่อที่จะเอาไปส่งครูที่โรงเรียน และอยู่ดีๆก็มีลมพายุพัดเข้ามา จนทำให้งานประดิษฐ์ของเธอปลิวไปเข้าไปในพื้นที่รกร้างข้างทาง ออสการ์ก็เลยปีนเข้าไปเก็บให้เธอ นางเอกในวัยเด็กก็มุดตามเข้ามาด้วย แต่ภาพที่เธอเห็นนั้น ออสการ์วางงานประดิษฐ์ของเธอลงกับพื้นและใช้เท้ากระทืบงานของเธอจนพังทันใดนั้นเองก็มีสายฟ้าผ่าลงมาที่กลางหัวของเธอและออสการ์จนทำให้ทั้งคู่ล้มลงทำให้สัตว์ประหลาดของเล่นของนางเอกที่อยู่ในกระเป๋า รวมทั้งหุ่นยนต์ของออสการ์ที่พวกเขาพกติดตัวมาด้วยหล่นกระจายลงกับพื้นและนี่เองก็ได้จะเป็นต้นตอของสาเหตุทั้งหมดตอนนี้นางเอกรู้แล้วว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นได้ยังไงเธอบอกออสการ์ว่าตอนแรกเธอนึกว่าออสการ์อยากได้และอยากครอบครองในตัวเธอแต่จริงๆแล้วเธอคิดผิดเหตุผลจริงๆแล้วก็คือออสการ์ทนความผิดหวัง และทนกับชีวิตที่กระจอกของตัวเองไม่ได้พอนางเอกพูดจบ เขาทั้งสองก็ต่อสู้กันนางเอกก็วิ่งหนีออสการ์มาที่สนามเด็กเล่นเธอกำหมัดและชกใส่ออสการ์แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนคราวก่อนๆที่ผ่านมาออสการ์ไม่ยอมให้นางเอกเป็นผู้กระทำอยู่ฝ่ายเดียวแล้วเขาต่อยเธอสวนกลับเข้าไปที่เบ้าตาจนเธอล้มลงไปนอนที่พื้นและขู่เธออีกว่าถ้านางเอกหนีเขากลับนิวยอร์กแล้วก็พรุ่งนี้เขาจะมาที่นี่อีกและเขาก็เดินจากไปนางเอกกลัวออสการ์จะอาละวาดตามที่เขาพูดเธอจึงเก็บข้าวของทั้งหมดและรีบตรงไปสนามบินเพื่อที่จะเดินทางไปที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้พอเธอลงจากเครื่องเธอก็รีบมุ่งหน้าไปที่จุดที่หุ่นยนต์ตัวนั้นโผล่ออกมาทันใดนั้นก็มีสัญญาณเสียงหวอแจ้งเตือนดังที่โซลและก็เป็นอย่างที่เธอคิดเอาไว้ออสการ์ก็มาที่สนามเด็กเล่นเพื่อที่จะอาละวาดตามคำที่เขาขู่ไว้และหุ่นยนต์ตัวยักษ์ก็โผล่ขึ้นมาทำให้ทุกๆคนที่อยู่ในบริเวณนั้นตกใจกลัวทุกคนต่างวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอดจะมีก็แต่นางเอกคนเดียวเท่านั้นที่เดินสวนผู้คนออกไปยังจุดที่หุ่นยนต์ยักษ์ตัวนั้นโผล่ออกมาขณะที่ออสการ์กำลังจะทำลายกรุงโซลอสุรกายของนางเอกก็โผล่ไปที่สนามเด็กเล่นที่ออสการ์ยืนอยู่เหมือนกันมันก็เป็นเพราะทั้งสองสถานที่นั้นมีการเชื่อมโยงกันจึงทำให้ออสการ์เห็นเจ้าอสุรกายยักษ์ของนางเอกและส่วนเธอก็เห็นหุ่นยนต์ยักษ์ของออสการ์เช่นเดียวกันนางเอกก็เลยตัดสินใจเริ่มโจมตีเขาก่อนตอนนี้ออสการ์ช็อกไปเลยเขาไม่คิดว่าเรื่องทั้งหมดจะเป็นแบบนี้เจ้าอสุรกายยักษ์ของนางเอกก้มลงไปมองที่ออสการ์ในขณะที่เขากำลังจะวิ่งหนีนางเอกก็ใช้อสุรกายของเธอเอื้อมมือไปจับตัวออสการ์ไว้ได้ทันตอนนี้ออสการ์ก็ถูกจับอยู่ในกำมือของเจ้าอสุรกายเขาร้องไห้อ้อนวอนขอช่วยปล่อยตัวเขานางเอกก็ตัดสินใจเขวี้ยงทั้งออสการ์และหุ่นยนต์ยักษ์ตนนั้นลอยหายไปในอากาศทุกๆคนในกรุงโซลที่อยู่ในบริเวณนั้นต่างออกมาแสดงความดีใจที่สามารถจัดการกับเจ้าหุ่นยนต์ยักษ์ได้สำเร็จซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่มีใครรู้เลยว่าทั้งหมดนั้นเป็นฝีมือของนางเอกที่จัดการกับเจ้าหุ่นยนต์ตัวนั้นและเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ครับหากเพื่อนๆชื่นชอบการสปอยหนังเรื่องนี้ของผม ก็อย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง UNEED ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ